ชาวเน็ตกัมพูชา อ้างสองนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดแชมป์เอเชียเป็นคนเขมร ชาวเน็ตกัมพูชาออกมาไล่แสดงความคิดเห็นเคลมว่าสองนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เป็นคนเขมร วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะ จีน สามถึงสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหกถึงสิบสี่ คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิมแป่งแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สาม อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตเขมรรายหนึ่งได้นำรูปบีมพิมพิชยากกรำกับเพียวอัชราพรคงยศไปไล่แสดงความคิดเห็นตามโพสต์ต่างๆพร้อมระบุว่าเก่งมากสองสาวกัมพูชาเกิดที่ประเทศไทยเรียกเสียงหัวเราะให้ชาวเน็ตไทยซึ่งภูมิลำเนาของพิมพิชยาเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ส่วนอัชราพรเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคือการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์